พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พี่น้องในจังหวัดสงขลาในจังหวัด ในพื้นที่จะนะ เขาจะหมดความเชื่อถือหมดความไว้วางใจต่อการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล ไม่ใช่ของตัวคุณคนเดียวแล้วนะเขาจะไม่เชื่อใจการบริหารแผ่นดินของรัฐบาลแล้วถ้าเกิดเขาลุกฮือขึ้นมาเท่าไหร่พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วมันมีปัญหาอื่นอยู่มากพอแล้วคุณอย่าไปหวังผลประโยชน์โดยการสร้างปัญหาตรงนี้เพิ่มอีกเลยรัฐบาลเคยหลอกชาวบ้านไปแล้วครั้งหนึ่งเพราะไม่มีเหตุผลอะไรเลยคุณมอบหมายผู้แทนของคุณไปเจรจาไกล่เกลี่ยวันหนึ่งผู้แทนคนนั้นคุณปลดออกไปแล้วคุณบอกว่าคุณไม่ได้สั่งนี่ไม่ใช่ภาวะผู้นำเลยไม่สามารถสร้างความเชื่อถือได้ในสายตาของพี่น้องชาวใต้อีกแล้วต่อไปแล้ว ก็เมื่อวานนะครับการประชุมคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนเราก็ได้บรรจุระเบียบวาระของ กรณีเรื่องของการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนที่จะนะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าพี่น้องชาวจะนะเนี่ยเริ่มต้นเลยคือมาชุมนุมเรียกร้องและหลังจากนั้นเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยประธานเจรจาไกล่เกลี่ยก็คือรัฐมนตรีช่วยเกษตรก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไปเจรจาไกล่เกลี่ยและมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู มีข้อตกลงร่วมกันว่านิคมอุตสาหกรรมจะชะลอโครงการก่อนแล้วก็กลับไปพิจารณาใหม่กลับไปเริ่มต้นใหม่พี่น้องชาวบ้านก็กลับไปสู่พื้นที่แต่ในการกลับไปสู่พื้นที่หนึ่งปีเต็มนะครับสิบสามธันวาหกสามจนมาถึงสิบสามธันวาหกสี่มีการเคลื่อนไหวมีการเดินหน้าที่จะซื้อขายที่ดินในพื้นที่มีการเดินหน้าโครงการว่าโครงการยังไม่หยุดมีการบอกนักลงทุนให้มาลงทุนว่าโครงการยังคงเดินหน้าต่อโดยสอบต.เองก็ดีโดยหน่วยงานต่างๆเองก็ดีแล้วก็มีการส่งให้กับมหาลัยหนึ่งในการทำข้อมูลแต่สุดท้ายเนี่ยมหาลัยที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็โดนเสียงแรงต่อต้านจากพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ยุติไปจนสุดท้ายเนี่ยก็มาจ้างมหาลัยใหม่ก็คือมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็พิจารณาศึกษาซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่คราวนี้เนี่ยชนวนเหตุเลยมันก็เลยเกิดขึ้นว่าถ้าเกิดเดินหน้าโครงการเนี่ยพี่น้องประชาชนก็บอกว่าเขาถูกหลอก เพราะเขาตั้งใจว่า โครงการนี้มันจบไปแล้วโดยการรับปากของร้อยเอกธรรมนัสเขาก็เลยต้องเดินทางขึ้นมากรุงเทพอีกครั้งหนึ่งพอเดินทางขึ้นมากรุงเทพอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เนี่ย นายกรัฐมนตรีกลับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นมีการบอกว่าสิ่งที่มอบหมายรัฐมนตรีช่วยในขณะนั้นไม่ได้เป็นตามมติครม.ไม่ได้มีการยอมรับจากทางคณะรัฐมนตรีซึ่ง มีคำสั่งแต่งตั้งชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่งตั้งร้อยเอกธรรมนัสเข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ย ร้อยเอกธรรมนัสก็เป็นถือว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจในการรับอำนาจจากนายกรัฐมนตรีไปเจรจาไกล่เกลี่ยแต่วันนี้กลับลำเป็นเรื่องใหม่เมื่อวานนี้นะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็มาชี้แจงในกรรมาธิการก็บอกชัดเจนว่าการดำเนินการต่อของสอบต.ผิดกฎหมายชัดเจนและเป็นการทำงานเกินอำนาจหน้าที่ขอบเขต ถ้าเราพูดถึงสอบต.เองเนี่ยตามความเข้าใจพี่น้องประชาชนหรือตามความเข้าใจหลักนั่นก็คือว่าต้องไปบริหารจัดการพื้นที่สามจังหวัดชายแดนทางภาคใต้ให้สงบสุขนะครับนี่ประเด็นแรกแต่วันนี้เนี่ยสอบต.กลับมาทำธุรกิจ ในการที่จะเข้าไปแทรกแซงโครงการที่มันจะเป็นเรื่องของนักลงทุนเข้ามาลงทุนในมติครม.ปีหกสองเนี่ยก็มีระบุไว้ชัดเจนว่าในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยจะต้องได้รับเสียงการยอมรับจากพี่น้องประชาชนก่อนซึ่งสิ่งที่พี่น้องประชาชนมาเรียกร้องเนี่ยมันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงเลยก็คือให้ทำ เอส อี เอ ใหม่ก็คือประเมิน ผ่านยุทธศาสตร์ด้วย คุณมีโครงการสามเหลี่ยมมั่นคงมั่นคั่งยั่งยืนบริเวณสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันลากมาไม่ถึงที่จะนะ ถ้าเกิดคุณจะขยายมาจะนะนั่นหมายความว่าพื้นที่เดิมเนี่ยของคุณเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วคุณทำดีที่สุดแล้วมีอัตราธุรกิจเข้าไปมีพี่น้องประชาชนมีการจ้างงานมีอะไรต่างๆแต่พื้นที่เดิมที่ขอไว้เนี่ยยังไม่มีความคืบหน้ายังไม่มีการจ้างงานยังไม่มีอะไรเลยแต่คุณจะมาขยายที่ใหม่เป็นเพียงแค่การวางโครงการแล้วขายที่ให้กับนายทุนเท่านั้นเองไม่ได้มีความเจริญเข้ามาจริงๆพี่น้องประชาชนก็เลยมาเรียกร้องให้กลับไปสู่การเริ่มต้นใหม่โดยการทำ เอส อี เอ เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดทำ เอส อี เอ ขึ้นมาจริงๆเนี่ยประเมินทางยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยมันคุ้มทุนหรือไม่ที่จะทำนิคมอุตสาหกรรมขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานก็ยืนยันชัดเจนแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มอบหมายไปเนี่ยก็มีข้อเคลือบแคลงสงสัยของพี่น้องประชาชนนั่นก็คือว่าเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทพลังงานบริษัทหนึ่ง ที่กำลังจะไปก่อสร้างพื้นที่นั้นด้วย แต่ว่าเป็นผู้รับผิดชอบที่จะไปดำเนินการโครงการนั้นด้วย นั่นหมายความว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเลยคนในครม.มีตั้งสามสิบห้าคนอ่ะ คุณจะแต่งตั้งรัฐมนตรีคนไหนคุณจะแต่งตั้งรองนายกรัฐมนตรีคนไหนแต่คุณแต่งตั้งคนที่มีผลประโยชน์ซับซ้อนในพื้นที่ตรงนั้นเข้าไป และเมื่อวานนี้ผมยังได้ข้อมูลต่ออีกว่าในชั้นกรรมาธิการอีกว่าสุดท้ายแล้วเรื่องที่มันยุติลงในการชุมนุมที่ผ่านมาที่มันยุติลงก็เป็นเรื่องของการนำ เอ็ม โอ ยู ฉบับเดิมเนี่ย ที่ประธานเจรจาไก่เกลี่ยคือร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเคยเซ็นให้กับชาวบ้านไปเนี่ยก็เอามายื่นปัดฝุ่นใหม่และเปลี่ยนชื่อคนกำกับดูแลแล้วก็ไปยื่นให้ชาวบ้านนี่หมายความว่ากำลังหลอกชาวบ้านครั้งที่สองออกมาเรียกร้องทีนึงก็ยุติทีนึงออกมาเรียกร้องทีนึงยุติทีนึงแสดงว่าชาวบ้านที่นั่นต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกรรมาธิการก็เลย มีมติที่จะลงไปพื้นที่แล้วก็รื้อโครงการนี้ใหม่แล้วดูใหม่ว่าอำนาจหน้าที่ของสบตเนี่ยถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะต้องดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปที่ทำเกินอำนาจขอบเขตนะครับแล้วก็ส่วนพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเราก็ยังอยากจะเรียกร้องให้สภาพัฒนาเศรษฐกิจเข้าไปเป็นหัวเรือใหญ่ในการดูแล แล้วก็ทางครม.ก็ต้องเปลี่ยนตัวคนที่จะเป็นผู้รับผิดชอบด้วย อันนี้คือสิ่งที่กรรมาธิการพิจารณาแล้วก็ทำหนังสือส่งไปถึงคณะรัฐมนตรีในฐานะเป็นข้อเสนอแนะในกรรมาธิการเนื่องจากกรรมาธิการการมีส่วนร่วมเรามีความเห็นแบบนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้เชิญกลุ่มผู้เรียกร้องนะตัวแทนของ ชาวบ้านชาวจะนะเนี่ยน้องไคริยะอะไรเนี่ยก็มาเขาก็บอกว่าเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการที่จะไปพัฒนาพื้นที่อะไรเนี่ยก็ไม่ได้ติดขัดอะไรแต่อย่างน้อยๆต้องรับฟังเสียงของชาวบ้านหน่อยทำแล้วเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กับชาวบ้านจริงไหมเพราะที่ผ่านมาทั้งหมดเลยเนี่ยการคิดโครงการขึ้นมาการทำโครงการขึ้นมาเป็นเป็นเพียงโครงการกระดาษอะ โครงการกระดาษที่เขียนว่าตรงนี้จะเจริญแล้วที่จากสิบบาทกลายเป็นร้อยบาทเสร็จแล้วก็จบเลิกแล้วต่อกันมันเป็นแบบนี้มาตลอดมันไม่ได้มันไม่ได้เกิดการพัฒนาขึ้นจริงมันไม่ได้ทำให้ชาวบ้านได้เปลี่ยนวิถีชีวิตจริงเปลี่ยนจากไร่แตงโมไปให้ขายไปให้นายทุนถือครองแล้วนายทุนก็เอาไปทำอะไรก็สุดแท้แต่มันไม่ได้เกิดความเจริญก้าวหน้าขึ้นในพื้นที่จริงๆทางออกที่เหมาะสมที่สุดคือกลับไปเริ่มต้นใหม่หากคุณบอกว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านคุณก็รับฟังเสียงชาวบ้านสิแต่การรับฟังเสียงของชาวบ้านที่คุณบอกว่านี่ไงทำแล้วเนี่ยการทำของคุณครั้งนั้นเนี่ยประตูทางเข้าเวทีเสวนามีทหารถือปืน ยืนคุมอยู่ด้านหน้านี่คือเวทีรับฟังความคิดเห็นว่าคนนี้เป็นคนของนายทุนหรือเปล่า เข้าไปด้านใน หน้าเวทีมีโล่มีปืนมีสอบต.มีตำรวจมีทหารอาสายืนเดินล้อมเรียงแถวของชาวบ้านแล้วถามว่า ชาวบ้านจะกากบาทตรงไหนจะแสดงความเห็นยังไงถึงแม้ว่าปืนไม่ได้จ่อหัวแต่ปืนถือเดินวนรอบอยู่ตรงนั้นอ่ะนี่คือเสียงสะท้อนที่ชาวบ้าน เรียกร้องมาได้รับข้อมูลนะว่าถ้าเกิดโครงการนี้ ตอนนี้เนี่ย ล่าสุดเนี่ยเคยถูกหลอกไปแล้วหนึ่งครั้งแล้วครั้งนี้ถ้าเกิดนายกยังลักไก่แล้วก็มอบหมายให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียไปเจรจาผมคิดว่าก็ต้องแอบที่จะดำเนินการให้แล้วเสร็จนั่นก็คือแอบดันโครงการอีกมีเสียงจากพี่น้องคนหนึ่งที่พูดผ่านผมมาว่าครั้งนี้เขาจะไม่ยอมให้รัฐบาลหลอกอีกต่อไปแล้ว เขาจะลุกฮือทั้งหมดในเครือข่ายของเขาทั้งหมดอันนี้มันไม่ใช่เป็นปัญหาทั่วไปแล้วนะอันนี้มันจะเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างระหว่างพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พี่น้องในจังหวัดสงขลาในจังหวัดในพื้นที่จะนะเขาจะหมดความเชื่อถือหมดความไว้วางใจต่อการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล ไม่ใช่ของตัวคุณคนเดียวแล้วนะเขาจะไม่เชื่อใจการบริหารแผ่นดินของรัฐบาลแล้วถ้าเกิดเขาลุกฮือขึ้นมาเท่าไหร่พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วมันมีปัญหาอื่นอยู่มากพอแล้วคุณอย่าไปหวังผลประโยชน์โดยการสร้างปัญหาตรงนี้เพิ่มอีกเลย